็ถือว่าบได้เข้ามาพี่โดนนานเติบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พอดีผ่านมาทางอ่าบ้านหนองเหียวพอดีทางจ์ไปหาทางอ่าูที่ว่าเปนตกต้นทุเรียนแล้วก็ไอ้เอพี่น้องเนาะก็ถือโอกาสนี้แวะเข้ามาเล่นนําสังแก้วเลยพี่น้องเนาะมาเบิ่งเฮือนน้องไอเดียพี่น้องเด้อมาตั้งแต่บ่บุญอนซื้อมทาให้ไอ้น้ตั้งแต่ยังบ่ทันขึ้นอีหยังเนาะมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยาตอ น,น้องไอดียตุ๊อยางม่ใช่ดิเนาะฝนตกพี่น้องเอ้ยมาอย่าลงมาก่อนเป็นได้เนี่ยนี่คือพากันตุ๊กจกอดอยู่แท้ฮะเทพื้นอ้าว้าวกับป้าสมยนู่นัน้นคับอนมาฉีดแทะแม่

พวกคนโอ้โหเปิดทะลุกันเลยบ่อันนี้สร้างมาแต่ทางไหนมาแต่บ้านเดียวกันเลยบ่เม่นบ่เผนรวมงานกันกินกันจนเน่าจนบูดไปเลยเม่นบ่บ่อะไรบ่พูดเลยอ่าสิแล้วเราบบ่ได้พ่อหนาบ่อตางกันเนาะเออบ่ได้บ่หู้อันนี้ได้อ่าบ่หู้อันนี้เพราะเขาบ่ได้มาเนาะโดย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  จ้าๆๆว่าซ่พี่น้องเอ้ยจวนจาไว้ขนาดเนาะวาจอุปโภมื่อวานบามื้อนี้เพราะว่าเทกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยอืเรียบร้อยเนาะบัดนี้สิพากันอุปเมื่อแล้วบ่ยังแล้วยังอยู่บ่เท่าเท่าแวาว่ันี้น่ะแล้วเลยเด้อนี่อือันปูกโลาีแล้วบ ข่อมเป้นดูเลยเข่าเข่ามนอนอ่าบนเกละกอกเลยเนาะรงเข้ากอเดียวเพิ่มติเข้าก็นยานเอเชนนต่ก็่อยมาแต่ผ้ว่านน่นชั่นผมโปเล่น๊้อ่ามีเนาะผมมีมาจันย์ชวนขามาเวหาเจ้าอ่ะก็ได้อ่าข่ามาเบิ่งก้อนว่ะจะดินหาบ่อ่าฮะดินหาบ่ซื้อมากินเองไนี่นเไมด้เาให้ปั่นกันกิน คนในสองในเนาะเดียวปรนเอามาต้อนพันธุ์แม่ฮะนี่ต้อนพันธยบบมีนมาชื่อนะกินสลองหม้องกันเนาะกินเวลาสลองมห้องกันเนาะิจับนะีนอปิดจับไได้ได้ไดห้องกันวเนี่ยใชปิดจับนไดเอาปิดจับัจจัน์ก็ถึงหวยยัง10ิบล้านบ่เกือบชิ้านคนลใช่ถึงหว นี่ยังยังยังมันจสลองนี่อ๋อมันจัดที่ล่ะจงไว้ยังกันนะไม่ปวดกลัเด้มอหนามอหนามหนาเมื่อไห่้่ีแล้วเมียเมียเมียคนไหนวางหมดแล้วบอใ่บเมียอยู่บ้านม่แล้วมลข่าค่ายข่าวายนเจ้าเจ้าบ้านโดนบนนี่นี่เออ อย uh> pues like ู่ใช่สาอยู่ใช่ใ่มมีบผมมีบ่เออแบ่งอเดียเนาโดยเอ่อเอาดีดีเอาไอเดียเราเนาะเโอ้ยผนตกเนาะชีอนายุทเลยว่ามันนี่นะกาสิพักแนบบักเขได้ลเออเอนเพอนเพนเห็ดเห็ดตอบมาได้ลวอันนั้แบ่งวันนี่ซบ่ ามมาแต่เงินลงเงินกับมันอยู่เลยอ๋อถ่วทองกับอันน่าาได้ไปไหนเนี่ยอยู่นี่แหละหายอปไันยับไปทางไหนไม่ได้วุนตกใส่ไดล้าอไม่ไม่หรืนอกฝนผูกอพยพนอกน้ำเลยโต๊กี่หนีบอนี้นะเอ้าอีละสบายดีอูปพักกันนน้ำกี่ตมบ่ โหลดน้ำต้วมโหลดปจีปอยลาเอ้ยนะปลาไม่ยดก่อนฮะสีรูปปลาก่อนโอ้ยมีเงินกับชื่อใช่น้องคอยพูดนะออโอ้เนาะพากันยุดแล้วมือนนี้เนาะากันพากันยุด้มืนี้เนาะกินน้าัน่อยฮะเมือเมือเข้าวเทียงไม่กินฮะปุจ๊บเลยังเนาะโอ้ยอะะเดียบร้อยมองเลย เอ้าเจอมากกับบุ๊คว่าอยู่กันทุกคนเนาะอ่าแต่ว่าบูกินก็ได้หรอกมือนีิเพราะว่าอันน่ะเลิกเลยเนี่ยมือหนิอ่าบูกินมันได้ชื่ออย่างมากมีงนมอยู่ติดรถอยู่แพ็คนึงอ่ะอีละโดยตากฝนเดลยโดยนุ่มให้น้องไอเดียเจ็บป่ให้ได้ของไข่ป่ให้มีจีไข่ตอนนี้นะอีหลาไอเดียตากฝนแบบยืนจะแช่ถือปลาปลาลบฝนลบฝน หออนุ่มห้กองเดียวนึ่งกัยพรให้ข่อยจุว่านี่ก็ไ่ต้องขามาก็ได้งไว้เจ้ามือกลยองนมาชมเห็นยได้โอ้ยเนาะย่างอันนี้ล็อกบอลกันะอน่าข้างนอกข้างในหมดแล้วไปเลยเห็นได้สิ้นาวมึงขบวนลยนะนไปไเนกยังยังมีแนวขาดหรือว่านี่ะขาด ขาดขาดกะโลขาดกะโลกะโลเี่ยังบัมีวนนั Teacher ้สุ <But S 1> Guys, like ับามันก็ตลอดบันมีงบยางอื่นอะพอแล้วซีซีกับมีแล้วีกับนีแล้วอ๋อเดือน่กะโล่าถามใช่ไหมครับบัมีเนาะขาดสั่งยังขาดสงขาสัมีแต็กเนกูกะโลซาซียังอ๋ออะว้ิน เลยเนาะไรต่างเนาะเอาพอมันทำที่คาปุโกโร่อย่างงี้ยไม่ได้ผิดเนาะประเมินเอาที่ระยางเนาะเพราะว่าเอายันยันไปเห็ดสำนีชนิดยุดนาแมนแมนเขาสีอันนั้นประเมินรวมหมดเลยเราได้เนาะเราต้องเอาโอ้ก่อสาปแรกเราต้องยุดจัวสุดเลยก็มีแมนแมนบ้านประตูเราต้องเอาที่ระขันตอนประเมินชำนั่นชำนี่หน่อยกันเป็นจบเนาะน้องเนาะมันมีเงินไหมไม่มีเงินอยู่เลย อันให้เงินชิปล้านเหรอไหเกี่ยวใช้เงินชิปล้านเหรอไหมเบลล์หมดแล้วนะเบลลวนี่นี่ในกระเป๋ากระเป๋าน้อยเหรอไหมแบ่งแบ่งแบ่งทีมงานหมดแล้วแบ่งแบ่งคนเท่าไรน่ะคนเท่าไรหลายเติบเท่าไรเท่าไรแบงลูกจ่าแล้วเนาะแบ่งลูกจ่าแล้วก็เป็นเขาก็คนงานคนงานเราหลายใักสรุปบดจะคนทั้งบดแปดแปดแปดคนมาจากบ้านเดียวกันหมดเลยเนาะบวกกันอยู่แค่นี้เอาอยู่ในนี้พรอะ นีแถวอืมมันแลงนอนไสแมลงนี่น้อทนี้บ่บหนั่นปกติไอนนี่บ่อ๋อนำบ่ได้แล้วมันนบ่ได้แล้วแมลงก็แห้งแล้วเกิดเลยนะมันงอยู่มันบ่เดเนาะอพอว่ามันมันแดกมันสิแห้งไว้เนาะอันนี้มันับ่แดฝนตกก็นําพี่น้องเนาะูอ๋อตกแเนาะน phân bổn chung đi phân tạp phân này là mỹ tư đích nói năm mươi năm năm song con năm ba song con năm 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 คนตกลมเปลี่ยนยี่บ่หนังมีแต่เจ้าแล้วเล่งเห็ดให้เล่เอาไว้เนาะเดินอ่าที่ใดขึ้นมาอยู่มองมือหัวเนาะหัวยี่บ่หลัคานี่ฮะบ่รองมึ้งไรร้อยประเชิญร้อยบ่ร้อยประเชิญเนี่คือหัวหลังนี่บ่บ่หลังหลังหลังหัวกับมืหัวเออหลังหัวเนาะหลังนี้บ่หัวมั่นใจได้ไหมมือหัวดีต่างกันสีพอดีพอดีเนาะวัดจันซื้อมาให้เนาะ

เพราะว่าช่วงนี้เห็ดหน้าผลผลจีอันวา่าทดสอบไปในโตเลยแหละเนาะ่อาเพราะว่าเห็ดปุ๊บ <c oughs> ผลโตคำปั๊บเลยนี่ <m> นมันได้ไหยมันกับท่านออกนี้จ้ะเนาะท่านออกนี้คร <c oughs> ับอ่ามองในหัวก็แม่นซิเรีคนพี่น้องเลยขึ้นอุดปับ๊บ <c oughs> เรียบร้อย <c oughs> ขยับหัได้เนาะอ่าขยับได้ <c oughs> เราลงลงมาจราคายงบุรัฐเนาะบุรัฐเลยพัวก่ออะไรตั้งไหนเวลาชีชีหัวอันนี้ก็ถึงไมมอยู่หรอวะถึงอยู่เนาะ

ไปไม่ไหนแต่เราฟังฝนอนี่แหละมันไปก็เห็นยังไม่ได้หมดตัวไปให้เจ๊บุ้ยไปอยู่ซำแถ่น่ะเนาะเป็นองบัวจะชินอน่ใชเนาะมีแต่ป่าอย่างคิวแล้วแถ่นไฟพื้นอย่างมีบ่มีอยู่ไฟแต่ว่าอันหม่องอันละพักหม่องช้อนใช่ไหมเนาะมีแต่ในนี่ด้วยชินเอะน้ำแล้ชื่อผ่าตังไปมีแล้วแล้วก็เอาอันละอันนั่งล้านนี่นะไปอยู่น้ำยุ่งบ่กลางแล้วก็เอาเตียงมานอนเลย อ็จะง่ายแล้วเนาะสบายเนาะสบายเลยหักที่ว่านนงๆมานเขาต้องใส่งานเนาะหเป็นเป็นักาตังเรกแล้วเขาอ่าด้วยดินเนาะอย่างเนาะดิ้นยามมาเลยเนาะเรียนเปดเเก้าเลเริ่องข้ามูมดอันนี้อันนี้จะข่าหนาผลลิ้นแบบถาวรเลยอด้รนเนาะดยวเก้าอยู่ถ้าเราลงเพือนไปแล้ว ต่แบเดินกอดับคตกลิ้นทุกหลัเลยดดา่จับกอดอึกดยหนามากอืแด้เสือสรางแก้วนันีออ่ะจะถามเราดูเแจ้วเห็นได้เป็นเก่าโบราณเลยถือแน่คอยจักเจ้ามานี่เนาะพล้วถ้าแน่คอยชื่อแบบร่นนกหือจื้อชื่อแล้ไนี่เฮ้ยล่ะว่าเือท่เ้าจะชื่อบ่อทีมงานสางแก้ว จังพอดี mortar, ี <osure> ่นว่าจะไปจังอนไหนถ้าจะให้ว่าจะ่นะาัมาให้ลแต่มีสือละล้อสคือมีเอฟซีมนส่งมาเอฟซีมนส่งไหมอฟซีมนส่มาแต่ต่างประเทศเลยต่างประเทศเลยเพราะว่าเห็นเอากล้องยันแบกยม่เสือ เป็นเหมนเป็นเฉียมีชื่อแล้วโอ้ยหัวให้กันปัเนนี่มีผนนี่โครนบมอ่บ้เปียนพันท่านเนาะเปียนกันใส่กันเลยจากท่านโมเห่งท่านเนาะเมือนอับไม้แล้วแต่ท่านได้ไ้ไปไปสลักเสียงโดเตียงเป็นผู้สั่งอ่เสียก็เสียพอกับมันี่ยุติเลยโมนี่เนาะโมี่ยังเช็ดแล้วโนี่ต้อง ตบนินแม่นแะอันอันชุเจ้าไปนอนมันเป็นเฮือนไทยน่ะเฮือนญาติพี่น้องบ่นอนกันบ่เลยนอนบ่เลยบ่เฮือนนั้นเพ่บ่มีเจ้าของบ่อนนี้อ่าุกนอนนอนเพิ่นเินอนุกอ๋อนึงข้าวน้ําอยู่น่มันพี่มากินี่กินเองนึนึ่งเองว่นเองอ๋อกินข้าวกินน้ํานี่แบบว่าหาให้กินเองเลยเนาะ ไอ้เราลุกมือล่นะลอยลุกเมียในลลุกเมียตาดีดสีนเนี่ยเริ่อบอกว้้ไนมเริ่อบอกไ้ไ้ลุกเมียตามลุกเมียตามการตามการเิลาเนาะลุกเมียกัพอดีี่อ้นเนาะลุกเ้กตามี่อยพี่นอ พากันนานหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเลยค้อนกลุ่มกุ้มลูกกุ้ัวได้น่ะบ้านนี่ขึ้อะไรเพราะที่พื้นได้น่ะมันอพยพมานอนพี่ป๋อพอมันชิได้อันนั้นนะพาอีวิจ่ามีห้องนอนว่ข้างในนี่หนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่ห้องนอนองห้องน้ำหนึงห้องนี อันนี้นางเล่นนี่เนาะผู้ดีผู้ดีงามเลยเนาะเฮดชั้นนี้ผู้ดีงามนะมันมันหนึ่งมามันมันได้คุณภาพเนียนนะเนาะหัวเงินงบเนาะหยัดงบเนี่ยแล้วก็ความอะไรเขาเห็ดนี่มันเนี่วันเนีนนะมันโมสูงเกินไปเล่าย้<ไ>วยอีกเนาะเล่าย้วยอีกในอยู่ไว้พ่ออนเเลืดกายเพราะผู้ดีงาม งบวัแม่นงบเฮาก็งบงบตเอาเรีเนาะเอาง่ายๆตอนนี้เบิดประมาณเท่าไหร่ฮู้อยู่บ่เอาาตามที่อ้าว่าสสพมันเกิน้เนาะอนเนาะอนแล้วเราเซ็นไฟครับเป็นกว่าไเ1 5พไม่้ม่านี่มแพงอ่เลยแม่น ก็ว่าจันทร์ก็เกือบสองหมื่นเลยหลังคา,งางบ่ะวัดจันทร์มีแต่หลังคาอย่างเดียว<อ>บ่ะมีวัดจันทร์มีค่าพี่ชอบโค้งหลังคาไอไอ,อแผ่นอ,อนุชิงเนาะยมเนาะตอนนี้ทั้งวัดจันท์มียังไงมีแล้วเพีย้วันมีแล้ว,ว,ว,วมันมีุ้งเทเปพื้นเทปพื้นแล้วหรือขั้นตอนทั้งหมดบวกนาะมือนี่คือลงมืออนาบกเลยเนาะแต่ว่าต่ออีกเหลือเท่านี้ป่ะ ะบอสบอสคนน้ำไมนส่งบอสหรืไอนหลังนี่บอมาหางสิ่งก้อนบอสอ๋อพี่น้องเอ้ยแต่ชือยุติได้หมดนี่ฝนตกคนดิ้นแล้วก็บวกกับอันดาษเทพื้นเลยเขพาจังหวะพอดีเนาะอ่าจะทั้งสร้างคนกันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำที่เตรียมมีฮิตยูฮ็ดกินพามุงยูมุงเช้าแล้วแบบนี้เนาะฝนตกคนดิ้นแบบมีจั๊กจี้ไปใช้พี่น้องเอ้ยเนาะถามว่าย้ำแรงยังว่าหลังจากเลิกเรียกเลิกงานกับเมีน ไปหาเล่นบุญเล่นศีลเนาะยังคญ่ายามนี้บ่ได้คญ่อ่าสวัสดีครับเดี๋ยวโฟนแนโดดเข้าเาเอ้าไปลซะเนาะยตแล้วเฮายต้คือกันด้พี่น้องเอ้ยนี่โะอ่าตัวเพราะว่ามื้อนี้สิเข้าานไอมื้อนี้กเนาะมันเกิดอ่าว่าทงนี้มื้อนี้อ่าไเพราะว่าเพิ่นว่าอ่าไปตุ้มไปหมกันแเพิ่นว่าเนาะอ่า

ซิมบงกนเจาะปลาสมเอนี่ล่ะเดี๋ยวป้าขึ้นรถปะเนาะอันนี้หัวยังนี่นะขนๆแล้วหัวหอมเออบ่แล้วยังมีโครงการกําแพงอีกบ่เนี่ยสามีก็ดีนะแต่ว่าแต่ว่าป้าโล่งที่ขัดเลย นนผ,ผังได้นะครับแล้วผังฝังเป็เสาดินนะนะฝังรักไว่ายเชื่อเพราะว่ามันบด้มีของปลูกกองทังนะปลูกเป็นหมวงเนี่ยไอ้โอ้นี่เอาโอ้โออย,ยใหญ่ปลานี่งัวก็อยิ่บุกิน,นเนาะก็ตามอันนั้นชิร็อกชีน้องไงตามความมักแต่ละขูดแต่ละคตเนาะแต่สำรับข้าวมักลงรล่งแบบนี้นะถ้าเห็นหวกข,ขึ้นมานี่ตันอันดับบันไดจะดูเลยนั่นอ่า นี่ประตูใส่ยึดด่วนะครับอขันตัวเลยหน่อยเขาออกเลยมาสินย่างเขับไปเบิ้งข้างในกับเบิ้งมาได้เห็นยังไงล่ะน่ะเต้นบ่ร้องเพลงเต้นน้ำว่าเด่นน้ำกี่ต้มมาทีอยากพ้นอะได้เป็นวัดเนอะได้ว่าเป็นวัดเป็นไข่เลยนั่งไข่นะเจ้าฉีดอันฉีดก้นเนออป้าชันเมื่อป้าเลยนะ mới ra cho được này. Sủng. Này lục, lục cõi này nhá. Này lục cõi. Ơi, ba cha, phi nông này mới đi cả vẽ cả ma sang cái này, là hoa càn đồn này đã, nhá. này sẽ phải nó, bằng này เนาะอย่าเราห้า่อยีดีได้เป็นยังเป็นยังแล้วเปล่าแต่ว่ายอกก็ไม่ยอกคือมือหรอกมาเรื่องเมียเราอ้าวมีจฉกันวะเนาะเราเชิมเราห้าเราใช่ตัวนี้พี่น้องเลยมือไรสิมือหาเมียอะยังี้ยยังโมยองโ่โยบ่ายจุ้ยลอยมือไรอยู่ตรงนี้วะบ๊วยเนาะ เ็นมีอะไรอนยังบอมกาสเืองนักนต่ย ah> ัมาบินมาลินเละค้อนหนกจังถูกไปบามสี่คนนว่าว่าไดไปเอาอยู่สลาวัน่หลานหลานเจ้านะหลานบบยังบันเซนร่องน้อยเซนงน้อยใเดียวใเติดอยู่ ทางทางเขาสารวันเลยเนาะสารวัตรไปทางไปอยู่ใกล้นี้คือทางเขาสารวันอยู่ใกล้เต็มอยู่เจาะไปขี่รถโดยสารไปมึ่งๆแขวงผมนั่งโดยสารมดมืงๆจะหอนเผื่อมันไปพงกับเต่าย์โอ้คงเข็ยนนั่นเออตะมันต์ไหมบางคนเลยโอ้มันมันสบหลังร้ายทางนี้เขาปลูกเขาปลูกแต่หนับตัวเขาได้เงินปลูกมาเลยปลูกมาเลยตรงนี้ตรงนี้ผมว่างแล้ววะนี่นะตรงแต่ทางว่างนั่นนึงเกี่ยวกัเงื่อนนอกกระแทกกันแล้ว จงเดิทางคางเขาเฮือนนันเดยเลยว่าพื้นที่ในเฮือนเพิ่นนี่ห้อยว่างเปล่ามีแต่เงินทั้งนั้นแต่ว่าดินเขากพอปลูกมันงามเพราะว่าถามเขาว่าก่นๆได้เขาว่าดึงกันเลยเป็นุยทางเฮานี่เป็นผงบุ่ดเบิ่งเอามีคุณนําเดอทาเนาะดันคุะโอยดอบ่ขึ้นอยแขนซ่เาดินเขา่าดินมันง่ายเนาะเอาไม้งัด ปวดปวดขึ้นโอ้ไปเบิ่งกะหนาหนาอ่อนโยนดีเหมือนกันดิเหมืนกันป้าสามเมื่อป้าไปป้ากันมาหนีิไปเร่อป้าป้าสบายดีอยู่ดีไม่แห้งด้วกันโอ้ยป้าป้าฝนตกแห้งพี่น้องเลยเนาะเราก็เห็นยังม่ได้ที่เหยียบมันอันไปโบกกับมาได้เห็นยังม่ได้ครับคือกันเด็กพี่น้องเลยไปเร่อไปลุ้นรักสาว้าเอาเมียนเนาะ ไปพี่น้องเลยจังไรก็เดินทางนล้วกันพี่น้องบันนี้ฝนตกฝนล,ลิ้นเปียกเปียกขึก้นเก่าโอ้โาตุ๋เนาะสำหรับบันนี้กะเดะเข้ามาหาทา้งสางแก้วพี่น้องเนาะอ่จะจังไรกะลาแล้วไปเด้อเด้อพี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณพี่น้อง FC อที่เข้ามาติดตามนะครับส้มสำหรับบันนี้ไปก่อนพี่น้องเลยสบายดีพี่น้องเลยมาหาลูกสาวก่อน